กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับว่าผม MidtionG นะก็วันนี้มาอยู่เกมSeven Knights Idle Adventure <laughs> นะครับ ก็คือ Seven Knights เวอร์ชั่นแบบชิวๆนะ ก็ปล่อยมันตีเองอะไรประมาณนั้นนะ ประมาณผมเรียกว่างานประมาณนั้นนะ รีบบอสมาแล้วกดจิ้มบอส นะครับ ก็เกมน่าจะเปิดมาผมไม่แน่ใจกี่วันแล้วว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นแล้วปล่อยคือเกมมันเปิดผมก็เข้าไปเล่นนิดนึงแล้วผมก็ปล่อยนะครับแล้ว skip วันอีก 2-3 วันก็ลองมาลองเล่นดูนะครับเล่นยังไม่ถึงเปิดกาชาเลย เพิ่งมาเล่นวันนี้แล้วมาถึงน่าจะเริ่มเปิดกาชาแล้ว อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ ไม่ทำอะไรครับก็ตอนนี้เขามาอยู่ที่ quest 39ให้อัญเชิญฮีโร่นะครับมาแล้วก็กดไปอัญเชิญ ก็เสร็จสับแล้วเขาแจกนู่นแจกนี่มามีการ์ดเท่าไหร่อะ237ใบนะครับนะอันนี้ไม่รู้รวมโค้ดรวมอะไรหรือเปล่าเคมก่อน นี่ มีสัก3ใบไหม นะครับนะ ช้อปปิ้งนะ ช้อปปิ้งมีอะไรฟรีไหม ก็วันนี้สาระก็คงจะมานั่งเปิดกาชาละมั้งนะแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรเลย นะครับไม่มีอะไรมีแค่นั้นจริงๆ Daily Shop อันนี้ต้องดูมีแต่ดูโฆษณาทั้งนั้นเลยไม่มีให้ซื้อเลย ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้250ใบขำๆนะครับมาเปิดกาชาเช็คดวงเล่นนะครับเขาบอกให้กดนี้ก่อน10ใบโอ้ Open All อ๋อคนนี้มีแล้วใช่ไหมนี่เสร็จก็ถือว่าเสร็จงานเนี่ยกดรับ แล้วก็ได้มา ได้มี10ใบ ตี monster กดอันนี้อะไร เปลี่ยน เขาให้ทำอะไร เชนลูกโอเคเป็นเห็ดแล้วกัน เรียบร้อย มา ครับ เคลมให้หมดก่อน อันนี้อะไรไม่รู้คือไม่รู้อะไรสักอย่างเลย <laughs> โอเคมาเปิดต่อมันมีตั๋วอื่นป่ะ อันนี้คืออะไรอ๋อเวล6ใช่ไหมอันนี้คือตู้โมโมซัว อันนี้จบใน3วันไม่รู้ว่าเปิดยังไงมันใช้อะไรต้องเวล6อ่ะ Unlock Summon Level 6 Unlock อ๋อต้องอยู่ข้างบนด้วยแสดงว่าเราต้องเปิดไปก่อนใช่ไหม ถึงจะได้เปิดตรงนี้งั้นจัดไป30โลมีสัตว์เลี้ยงไหมอ่ะไม่มีต้องไกด์200ก่อน ครับคิดว่าด่าน200ก่อนงั้นก็เปิดไปให้เวล6ก่อน โอ้ไม่มา2ตัว นี่อัศวินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาจริงผมไม่ค่อยเล่น Seven Knights เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่โอเคเราต้องเปิดให้ได้เท่าไหร่อ่ะ ต้องหลายผมว่าน่าจะหลายร้อยใบอยู่ โอเครอบนี้ฟ้ามาเยอะนะ สีฟ้าคือสีม่วงใช่ไหม อ่ะจัดไป ตึ๊ดๆเวล2แล้ว โอเค เราเหลือ150หน้าเปิดได้5ครั้งโอเคเราเคลมก่อน ได้อีก50ตั๋วอ่ะก็เปิดได้อีก ปื๊ด ให้เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับจะเปิดอีก300ครั้งใช่ไหม ก็ประมาณ แล้วจะรู้ได้ไงอันไหนดีไม่ดี ก็ยังเปิดไม่ได้คือต้องมีเปิดให้ครบกำหนดอะนะตามเวลที่เขากำหนด นะครับเปิดไปอีก มาสีฟ้าล้วนๆนะ ไปยังเหลืออีกไม่กี่รอบ มาเรื่อยๆนะครับนะ อีก2รอบน่าจะได้ โอ้โหเรียงเป็นแถบ โอเคน่าจะรอบสุดท้ายเพราะยังขาดอีก3ใบ แต่ส่วนใหญ่แล้วเรทก็ ออกไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เว้ยมีไอ้นี่ 3,000 ด้วยฮะ ผมซื้อ3ใบได้ไหมอ่ะ กดไปอีก 3,000 เปิด10ใบ เฮ้ย10ใบ ไม่มีฟ้าเลย เปิดทีละใบ ไม่มีฟ้าเลย คือเน้นเอาตัวฟ้ากันใช่ไหมฟ้ามาแล้ว โอเคเราเคลียร์ตั๋วให้หมดก่อน เอาฟ้ามาอีกตัวเดียวเลโอ โอเคหมดแล้ว ตอนนี้เราเลเวล2แล้วใช่ไหมเราเปิดอีก 3,000 ไม่มีฟ้าเลย เอ้ยมี ไม่มี มันมีสูงกว่าฟ้าไหม มาตัวเดียว เวล3แล้วอุ้ยเรียงแม่ โอเคเราเวล3เรารับไอเทมเคลมก่อน ได้ตั๋วมาอีก100ใบงั้นใช้ตั๋วไว้ก่อน รอบนี้ได้เยอะ โอ้นี่ไงทองมาแล้วผม เราจิ้ม เราเคลียร์พวกนี้ก่อนดูซิเราจะได้อะไร ฟ้าไม่มีตัวใหม่ มีแต่ตัวเก่า สิ่งที่ออกมาคือ หลวงจีนเหรอเนี่ย <laughs> ใครอ่ะ <laughs> ไม่รู้เลย อมิตรพุทธเลย โอ้ ใครวะ โอเค เปิดต่อโอ้รอบนี้ฟ้าเยอะ ได้หลวงจีนมา อมิตรพุทธ โอเค ได้แดงมาหนึ่งใช่ไหม งั้นเราเปิดอีก อมิตรพุทธเลยทีเดียวเชียวล่ะ เกลือ อู้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอเค เราเคลียร์เปิด เปิด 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 อ่ะ เปิดนี่ไปด้วย ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวซ้ำนะ สิ่งที่ออกมาคือ
<laughs> Yeah, boy.
คนนี้เก่งปะไม่รู้ <laughs> ตัวหน้าตู้ไหมอะ ไม่รู้เลยนะครับ แต่แดงก็คงดีมั้ง นะ กดไป โอ้ อันนี้เงียบ อู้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 มาสอง ดีจังเลย โอเค ตัวนี้ดูแค่นี้พอ ตัวอื่นก็กากๆอย่าไปดู
Nice.
เว วิตอเรียนะครับนะ กับ เอสปาดา ไม่รู้เก่งหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เก่งหรือเปล่า แต่ก็ตัวน่ารักก็โอเคแล้วมั้ง โอเค หมดแล้ว โอ้ย หมดแล้วให้เขาไม่ให้โชคแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ ก็ เรียกว่าเสร็จสับได้มา กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน ได้มา 1 2 3 4 ประมาณ 4 ตัวครับนะ 4 ตัว ตัว เขาเรียกว่าไง ตัวแรไหม ผมไม่รู้ว่าแรหรือเปล่า นี่มีตัวนี้ นะโมพุทธายะ <laughs> หลวงจีน unique ใช่ไหม เป็นตัว unique ใช่ไหม unique นี่ แล้วก็โอ้ย มือปืนกระดาบ อันนี้ก็ มีดดาบ มือปืนดาบไม่เหมือนกันเลย อันนี้ ranger อ๋อ นี่สาย ranger ทำไมพกดาบวะ นี่สาย melee attack แล้วก็ defense ก็โอเคมั้ง นะ ก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะโอเคมั้ง โอ้ มีตั๋วไหม กด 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 ครับ อันนี้คืออะไร เคลม ครับ มีให้เคลมว่ามี shop ด้วย เราสามารถซื้ออะไรได้อะ อ๋อ มันคือตัวทองเหรอ โอ้ นี่ เอ้ย อัศวินลุก ล็อกนี่ ลุกเป็นตัวทองอะ นี่คือตัว unique ใช่ไหมตัว unique 3,000 อลิส แล้วเขาก็มีให้ซื้อนี่หว่า มิลลาด ไม่รู้เก่งหรือเปล่า ก็เรามีอยู่หน่วย10ร้อยพันหมื่น12,000ซื้อตัวนี้ อันนี้คือเป็นเศษหรือเปล่าอะ ไม่รู้ว่าซื้อมาเป็นเศษหรือเปล่า หรืออะไรอะเพราะมันมีตัวมันถูกอะมันถูกแบบแปลกๆ อันนี้กลับแพงไปเลย ใช่ไหม อันนี้กลับแพง อันนี้เป็น support เอ้ยงั้นผมควรมี support ป่ะ อันนี้น่าจะเป็นแท้ง ใช่ไหม ดูจากทรงแล้วเดี๋ยว โอเค ตกใจนึกว่าแท้งถือธนู ไม่เคยพบไม่เคยเจอ เป็น damage อ่ะ ไหนๆว่าผมซื้อ support มาดีกว่า ใช่ไหม ซื้อได้4อัน ถ้าซื้อมาอันหนึ่งมันจะยังไงอะ โอเค ซื้อหนึ่งเราได้ไหม อ๋อ ได้เลย ใช่ไหมแล้วเราค่อยไปเก็บไอ้นี่ที โอเค มี support แล้ว ทีนี้เดี๋ยวลองจัดทีมดู แต่ว่ามันวางคนได้4คนเอง แสดงว่าเราต้องปลดล็อกนะ formation 1 เรามี 1 2 3 4 5 ประมาณ5คนนะ 5คน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันสีม่วง โอเค เรามี5คนเราวางไงดี แต่ว่าทีมเรา มีแค่นี้ <laughs> auto function ได้ไหม โอเค auto ไอ้เราก็นึกว่า auto มันจะหยิบใส่ให้เลย แต่ว่าไม่นะครับนะ งั้นเรา เดี๋ยวก่อน เอาออกมายังไง remove move remove ไปก่อน ถ้า remove ให้หมดเลย เอาไม่ได้ remove หมดแล้ว ไป นี่ลงไปนะครับ มีเอาแท้งลงไป ranger ตัวยิง น่าจะครบ4แล้วมั้ง แล้วน้องคนนี้เอาออกได้ไหมอะ remove โอเค ออกได้แล้ว ก็จะเหลือ อันนี้คือไล่ตามเกรดใช่ไหม เหลือ damage อีก2คน เอาวิกตอเรียเข้าไปกัน นี่ก็จะเป็น4 ranger อยู่ตรงนี้ แท้งอยู่ตรงนี้ support เอ้ย support แนวอยู่แนวเดียวกับ ranger damage ไถ2น่าจะประมาณนี้ไหมควรจะเป็นแบบนี้ แล้วข้างบนแถวหน้าควรจะเป็นแท้งให้หมดเลยใช่ไหม ไม่รู้ว่า formation หรือใช่ดี auto formation ไป auto formation มันก็จะเอาตัวที่เก่งๆมาทั้งหมดเลย เพราะว่ามัน up level ไปแล้ว นี้จะเรียง <laughs> แล้วจะเรียงทีม SR มาทำไม สงสัยเราต้องอัปเกรด SR ก่อนมั้ง ใช่ไหมเอ้ย SSR เนี่ย ใช่ป่ะ โอเค จับไปวางใหม่ นี่ไง เนี่ย โอเคเรียบร้อยเรียงใหม่ support อยู่หลังกันพวกนี้ damage อยู่แถวกลางหมดเลยโอเคเรียงแบบนี้แหละ เสร็จสับบันทึก ทีนี้ก็ออกตะลุย นะครับ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อเรามีจับกล้องตอนนี้เราจับกล้องอยู่ที่เอสปาดาใช่ไหมปิ้วปิ้ว เกมก็ชิวๆนะครับไม่มีอะไรมากนะ เรียกว่าเล่นแก้เพลินๆได้ครับเข้ามาไม่ใช้เวลาครับก็จะมีไม่ก็มีอะไรมากครับก็เหมือนเกมไอดอลทั่วไปนะครับนะแต่ว่า เขามีเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งผมไม่รู้อะไรสักอย่างนะครับนะ หลักๆก็คงจะมีอัปเกรดตัวละครมั้ง นี่ใช่ไหมอัปเกรด นี่อัปเกรดอ่ะอัปเกรดเข้าไป อัปเกรดเข้าไป นี่นะ ทุกคนสูงสุดที่เลเวลอันนี้น่าจะเรียงตามเลเวล epic unique อ่ะหลงจีนอัพไปด้วย อันนี้ epic โอเคเดี๋ยวไว้เดี๋ยวรอเราเปิดไอ้นี่ก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันต้องเปิดอีกทีตอน stage ที่26 stage 26 stage นับจากไหนนับจากบอสหรือเปล่าโอ้นี่เปลี่ยนอะไรด้วยอ๋อชื่อไม่เป็นไรครับใช้ชื่อนี้ก็ได้ ผมคิดว่าผมไม่เล่นเกมนี้จริงจังหรอกครับแค่เปิดมาทำคลิปเปิดกาชาหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะ ดูก่อนเราสามารถเปิดได้10ใช่ไหมเรางั้นเราเปิด ไม่ ก็ได้ตัว epic เหมือนเดิม ก็ยังต้องเปิดกันไปนะครับเพื่อเอาเลเวลกันอีกน่าจะติดไกลนะครับ มีตัวพิเศษ unique ด้วยนะครับที่เวล6นะ อ๋อเป็นไปได้ว่าไอ้พวกนี้อาจจะใช้ unique ก็ได้นะครับนะ ให้เราเลือกว่าเอาตัวไหนอะไรประมาณนั้น นะครับนะ โอ้อย่างนี้นี่เองมันมีขั้นมีตอนนะเนาะ อันนี้คืออะไร login อ๋อนี่ก็เป็น unique เหมือนกัน Shopping Stack นั่นเองก็คือเราช็อปแล้วเราจะได้ข้างบนสินะ โอเคตัวนี้ก็เป็นตัว unique มีซื้อด้วย179ซื้อมาได้เลยอุ้ยได้มาเป็นพันเลย โอ้สุ่มกันตายแสดงว่า rate ออกโหดร้ายมากครับเพราะว่าให้ตั๋วกันมาแบบซื้อทีมให้มากันแบบเป็นพันเป็นหมื่น ตั๋วอะไรประมาณนั้นนี่ขนาดเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรขนาดนี้แล้วยังไม่ค่อยจะออกเลยนะครับนะ เป็นอะไรที่แบบมากเลย ก็ อย่างว่าครับเป็นเกมที่ชิวๆนะเราเปิดตู้ธรรมดาก็ยังได้ unique เลยนะ จะเปิดตู้ unique ใช้ตั๋ว unique ก็ ไม่เป็นไรหรอกครับ rate ก็มันเป็นเกมเล่นชิวๆนะ ใครอยากเติมตังก็ได้นะครับ <laughs> นี่เขาก็มีแพ็คมาให้นะแถมตั๋ว unique 20 ใบตั๋วธรรมดาอีกด้วยนะครับ เกมดีนะครับนะเล่นชิวๆได้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมาแค่เปิดกาชานะครับมาลองขำๆทีจริงๆแล้วมันก็เกมที่เข้าเล่นมาแล้วก็แป๊บเดียวก็ออกนะครับนะเหมาะกับอาจจะเหมาะกับการเล่นนอกสถานที่ก็ได้นะครับเวลาเราไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับหรือว่านั่งรถนั่งลาอะไรไปเงี้ยที่ต้องรอครับเอามาเปิดจิ้มเล่นได้แต่ก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับนะเอาว่าเดี๋ยวกล่าวคำลาเหมือนเดิมนะครับนะก็ผมเช่นจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมกันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ชอบกดไลค์หน่อยครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดเป็นปากหมูครับเวลาไปไหนครับช่วงนี้อากาศร้อนๆด้วยสลับกับฝนตกนะครับนะก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยหรือเสื้อกันฝนด้วยนะครับเดินทางมาไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับผมเช่นจีครับกราบสวัสดีครับ
Just so.